สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
เอาไปตายเลยนะอ้อมเลยกูกูยิงนะฮะ เดี๋ยวสิพยาสิ
นี่ค่ะมุงหลังคาก็เพิ่งจะเสร็จไปนะคะ
เข้าไปเลยสักเข้า
เมื่อกี้นี้เนาะ
เก้าอยู่นั่นนี่มันแหละ
หลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วมากเลยนะคะ หลังคาก็เสร็จแล้วนะคะ
มีอุ่นตั้งหลายนะขายกิโลสัก
อะไรคะขาย
โอ้ยบ่พอน้อยเนอะ ชาติบ่มันชาติงามงาม
โอ้เอามาใส่โลดพ่อเดี๋ยวให้ซื้อมาใส่อีกแผ่นหนึ่ง
บ่มันสั้น มันรุดบ่งามอยู่ไสได้
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ช่องนะคะที่ ทำให้แสงสว่างนะคะ
แต่ว่าหนังมัน
ก็เรียบร้อยไปนะคะ หลังคาเนาะ แล้วก็ซื้อมาใส่อีกแผ่นหนึ่งก็ได้
แค่เก้า
ว่าให้เขาเมียนเบิดอะดิ
เออ มาที่ใช้ มันเป็นคนเขียนรุดให้ท่านหายาว
ได้ยุดตกเก่าไป มีได้ขาย
บ่ได้ขายจะขายเอามาให้ซื้อๆ
เอาเห็นนั้นตั้ง รถไถกันแล้ว
ซื้อเอาโลดแผ่นเดียวเนาะแล้วจึงซื้อเอามาใส่
เดี๋ยวมามืดเหมือนจะเอามาเพราะว่า
ซื้อใหม่แล้ว
มันกระเทินนะมันหลุด
มันกระเทินมันกระเทิน
ว่า ไม่มันคือกีฬาคือเก่าแท้ประมาณ
นี่ค่ะ
ว่าถ้าสิยากแค่นั้นเราก็สิเป็นคนเขียนคุดข้างนึงนะมันเขียนรุด
ข้อมันกระบงามเนาะ
มาละ
เดี๋ยวเอามาใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้
มารถไถมาลานออกทำไม
เอาเข้ามาแล้วเอาออกบอกที่ดินเนาะ ต้องบอกพ่อผู้ช่วยเอารถไถมาดันออกแล้วประมาณนี้
โอ้ยเรียกโพธิริมเสาผู้ใด
น่าจะพอดีเนาะ
ข้างหน้า
เขี่ยไปจนติดริมเสาก็จะไม่พอนั่นแหละ
ผู้ ที่ได้คนมาด้านห้องน้ำละอีกผู้ใดผู้เทอ้อมได้ห้องน้ำ บ่ยังเหลือเลยนี่ยังพอได้คนมาใส่ได้นี่
สะตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาอีกเนาะนี่แถวนี้เนี่ย
เออไถเอาหนึ่งเนาะ
สิได้
อันนี้ก็ทำเป็นพักลงไปได้นี่ไถเอาอันนี้เราไปใส่
ไป ชมหน้าห้องน้ำผู้ใดอีกผู้แม่นวัดได้ว่างบข้ามที่
ขาคุดเอาแถวนี้แล้วสูงหน้าห้องน้ำก็ดินไถไว้เยอะอยู่เนาะ <laughs> เอาใกล้ๆนี่แล้วนี่
ตั้งใต้มันลงเลยปุ้ม
โอ้ย
ใต้ ถมมันเลย
เอาดินนี่ละ
ยังใต้สะใต้ยังไงเนี่ย
โอ้ยทรายกระรถไป2,000
ตายใช่เลย น้องแท้
อยู่แต่เฮิรนใส่ซ้ายบดละดี
มาขุดเอาแถว ที่ภาษาแถวดงมันที่ขย่าง
บ่แซ่บแท้น้ำเฮาเลยเว้ย น้ำมาแต่เฮือนคือบ่แซ่บแท้
แมนบอ
น้ำมัน คุณเนาะ แซ่บเนาะ
ตัวนี้เสร็จไปแล้วนะคะเนาะ
ซื้อที่เที่ยวได้บ่เชฟเลย
ถือไหม
นี่บ่น้ำทางในบ้าน
ก็มีอย่างนั้น
แล้วกินน้ำสิ่งนั่นแล้ว
นั่นเด้น้ำอยู่ในขวดน่ะ
นี่น้ำขวด
เออกินน้ำขวดเลยจ้ามีอยู่
เททิมแช่ของเฮาน่ะเสียซ่าเลย
โอเคเนาะ
น้ำเฮามันยังไหม้นี่ครับเอา เดี๋ยวมาน้ำมันยังบ่ใส่เท่าที่ควรนะ น้ำภูเขา
ตกใส่มันก็คุ้น
ทุกบ้านนั่นแหละฝนตกมันก็ขุ่นเหมือนกันบ้านกกอกก็ขุ่น
เททิมเอาไม้แช่
ที่บ้านกับคุณผู้เดียว
ซื้อเรื่องนี้ก็จะทึกปากเลยตัว
มันฝนตก
มันพระอธิษฐานนะ
โตกันเนาะ
ลมเย็นนะคะตอนนี้เย็นมาก
ที่วัด แล้ววัดบ้าน
พระอธิษฐานวัด
นี่หลังคานะคะเนาะเดี๋ยวซื้อมาอีกหนึ่งแผ่นมันไม่พอเนาะ
ต่อเข้ามา
เป็นไดนะ
เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะทำอันนี้นะคะเทพื้นนะพ่อเทอันนี้ก่อนมันบอก เทข้างนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปเทข้างนี้
ว้า
<laughs> ช่าง
ปั้นบททันเทพร้อมเดียวเบิดนะ
อ๋อ
เอาใจเราจริงมา ใจขีดสุด
เออเนี่ยอยู่เอาหินจีมาปั้นนี่อ้อนั่นนี่
มาคัดเนี่ยต้นละร้อย
เอามาคัดเนี่ยเขา
โอ้ยตัวร้อนมันคุ้มค่าแล้วพอซื้อใบมันก็หมดแล้ว
ใบไปซื้อให้
เครื่องปั้นไฟได้เลยเด้อนี่ เอาอันนี้ปั้นได้อยู่บ่เอาเครื่องเฮานี่นะ กลัวไฟจะไม่พอเนาะ
ได้อยู่ปั้นเป็น สว่านได้อยู่สว่าน รถ มีเสือกได้
ขัดมัน
มาคัดต้นเสานี่แล้วเราก็ทาสแลกลงไปเนาะบัดนี้เว้ยงามปันหยัง
เราทาสีแล้ว
เอามาคัด
ว่าทำไมอัน หยาบมา ข้างเดียว
เอาหยาบบ่ซื้อมาเฮอบุญดูสารหยาบนะเลดเบิ่งนี่
มันยากมันก็เคี้ยนแล้วมันก็บ่เป็นลายน้ำเลยเนาะ ให้มันลายฮะเนี่ยอันนี้ มันบนปึ้งเลยแหละ
<laughs>
ให้มันธรรมชาติ
ตัดโคน
ไม่คัดเรื่องตัวน้อยเนาะ
เนาะ ลง
ระวังฮะ
ไอ้พวกขึ้นมันก็บ่เฮียนมันแข็ง
ไม่ร้อนมา
พวกขึ้นซื่อ
พวกขึ้นได้แห่งเต่าแห่งงาม
เอ้ย
ปลูกขึ้นยิ่งสวยบ่มันเป็นลาย <laughs> ปลูกกินบัดละแถวนั้น
บ่ธรรมชาติแล้วทำไมขัดมันล่ะ
บ่ธรรมชาติก็จะดอกเฮอมันงาม
บ่ธรรมชาติมันบ่มีลายบ่มี
ต้องสีปัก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 ที่ มีไผ นั่นอะไรล่ะ
เป็นที่เนาะจ้ะ
เวียกได้งานอยู่คืออยู่
อ๋อแน่
คนตีนี่
อันนั้นสัญลักษณ์คอกวัวผู้ช่วยแถน
สิ่งนะ แสดง
แสดงอยู่รถอยู่บ่ แสดง
เอออยู่ในรถนี่นะ
แล้วไปหาอะไรเครือคันไดเต่ามานี่ห้อยๆแถวข้างบนนี่
เนี่ยไข่เต้างูลอยแล้ว
<laughs> เอามาตีข้างๆเนาะ
ทำให้มันพัก
ว่าฝนจะตกไม่ตกนะคะวันนี้ว่าพายุจะเข้าก็เย็นแล้วค่ะลมหนาวแล้วนะคะ
โต เทพื้นแล้วเพราะมันจึงตกนะฝนน่ะ
เออค่ะพ่อปาบอกว่าเทพื้นเสร็จนะคะ ทำยังไงเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าบุญจริงๆนะคะทำแต่ละครั้งนี่โอ้โห ที่กกอกไม่ตกนะคะ
แตกแต่ไปใส่เบิดละ
กลับไปแล้วค่ะ YouTube กลับไปบ้านลุงหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจอขึ้น เจอเสียงบึ้มก็แตกเงา เสียงอันนี้เลยครับ
นี่นะเครื่องปั่นไฟนี่แล้ว
ไม่ได้กินอย่างเลย
ไม่ได้ยินหยังเลยค่ะก็วิ่งกลับกันหมดเขากลัวนี่ค่ะเครื่องปั่นไฟ
ว่าไม่บ้างที่ทำงานสตาร์ทเครื่อง
<laughs>
ท่านดูเรื่องเขาอีก
ที่เครื่องตื้นนะหายหมดเลยค่ะ
งานก็จะเกณฑ์เขาเนาะ
ไม่มีงานก็อยากจะแกล้งนี่แล้ว อ๋อเอาแบบมาตีตรงนี้อีกเนาะ
แบบนี้ก็บ่ตัดออกเนาะ หมุนออก
หมุนออกเลยแล้วค่อยเอามาใส่ หมุนออกก็ได้เอาขึ้นไว้ข้างบน ถ้าฝั่งนั้นเสร็จก็เอาไปไว้ฝั่งนู้นก่อน
เออกระโบมากก็ได้เขาก็จุไปไว้พักพุ่นเขาสิเรียกพักนี้
ใช่ถ้าทางนี้เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ฝั่งนู้นไม่ต้องเอาไป
เออสิเทพุ่นเขาก็ตูมาพักนี้
แมนค่ะ ฉลาดฉลาด
กินปลา
เฮ็ดกับเห็นมาว่ามันได้เท่าไหร่ทางนั้นกับเททางนี้ทางนี้แหละก้นนี่ ไป ไปนี่เลยสิมุนปึ้งเยี่ยมเลยสิได้10 คิวจุด5 10 คิวครึ่ง
เท่รถเป็นอะไรมือนี่กะ
ปูนบ่แห้งแล้วบ่ได้
มันห้าหมอยู่ดิ ไฟห้าก็ได้
บ่แห้งย้อนมันปูนบ่แห้ง
<laughs>
ใจ จับพื้นนี่แหละไว้นี่ก็ตัวนี้ได้โยกเข้ามาตัวพี่เลยเดี๋ยวนี้ยังได้ไว้ แล้วก็บึ๊บที่ได้มาเทได้ก็ได้ไว้นะ
อืม
ปืนสว่าตัวนั้นครับปุ๊บนะครับ แค่ไว้เขาก็มาทางตัวนี้โตอีกเลยนะวันวันไหน
ถ้าเป็นตอนบ่ายเนาะเอาตอนนั้นเอาเช้า
มัน
บอกเขาแล้วยังปูนนั่น
รวดเดียวมันได้
บอกไว้แล้วบอกปูน
เรียงไปแล้ว
โอ้ จองไว้แต่มือนี้ นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
คิดแคบเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
นี่เป็นเรื่องรสชาติ